เออสดชื่นเออนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Sleeping Dogs ของเราแต่น่าจะ part ที่อะไรแล้ววะ ลืมไม่เป็นไรหรอกเว้ยคุยด้วยได้ไหมไม่คุยเว้ยอ้าว quest รอง ไม่ เวลาเราอัดคลิปเราจะเล่น quest หลักเท่านั้น อ่ะฮะ หลังจากที่เรานั้นทำ quest ของอันธพาลมาเยอะมากไปเรากลับไปเป็นตำรวจของเรากันก่อน let's go ไปครับ มีอะไรให้ช่วยไหม นี่ไงขอรถหน่อย ขอบคุณไปแล้ว อืมไปแล้ว นอ ไปนั่นรถเวอร์เชน แม่เปิดคลิปมาก็สดชื่นเลยฮะ Dragon Kick นี่ ดีนะไม่มีชีวิตจริงแหมไม่งั้น หาสปอนเซอร์เนี่ยหาสปอนเซอร์เข้า แหมช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์นะสปอนเซอร์ได้ <laughs> ไปลุย ปึ๊บอ่าเบรกเบรกเบรกเอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเอา โทษที <laughs> แม่หยุดรถด้วยด้วยคนนะ มา อะไรอะ city van อ่ะขึ้น ปึ๊บ แล้วใครมันมาจอดอ่ะ อี ฟังทางอ่ะน้องเอ้ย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 อย่าชนอย่าชนโอเคเอ้าเปลี่ยนชุดตอนไหนเนี่ย ปะโท แม่พอพูดถึงเรื่องชุดแล้วก็อยากซื้อเพิ่มจริงๆเลยค่อยว่ากันไป ลุยกันก่อน ไหนขับไปซิ อ๋อเสียดายเกมนี้ไม่มีไนโตรนะถ้ามีไนโตรนี่กดไปแล้ว ปึ๊บ อ่ะเลี้ยวขวาปึ๊บอ่ะเลี้ยวซ้ายโอเคค่อยๆขับไป แหมไม่เคยขับรถดีๆสัก part เฮ้ยโอ้โหข้ามถนนไม่ดูเลยไอ้พวกนี้ แหมสงสัยต้องสอย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป ปึ๊บใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วดูใน minimap นะฮะเฮ้ย mini minimap มีศาลเจ้าใกล้ๆด้วยน่าสนใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าฮะ อ่าไปก่อนไปก่อนอ่าเรียบร้อย
You can't be serious.
เอาจริงดิ
Are you trying to insult me?
นี่นายพยายาม
Car's crap.
ชนะฉันด้วยรถ กระจอกกระจอกนะ
Easy. Fine.
เออขอซ่อมก่อนได้แล้วเดี๋ยวนาย เยส อันนี้คือเรามาสะกดรอยตามเพื่อนตัวเองอ่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนไป ก่อนไปขอขอนู้นก่อนได้ไหม จะรอไหม You are leaving the area โอ้โห โอ้เฟลเลย ไม่ได้นะไปไม่ได้อ่างั้นไปงั้นไป ปึ๊บ โอเคปึ๊บรอแป๊บหนึ่งนาทีครึ่งฮะ เอาละมีเวลาแค่นิดเดียว
Not much.
มา
You?
ตัว เหมือนเราต้องจูนสัญญาณใช่ไหมใช่ ปึ๊บอ่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนนี่ไงเจ็ดเก้าปุ๊บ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 นี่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 ไงร้อยสามสิบ ท่านนะ เรียบร้อยอ่าเสร็จแล้วแล้วก็กลับไปที่รถ นี่อยากไปนี่อยากไปไหว้ศาลเจ้าอยู่ดีก็รักศาสนา ปึ๊บ ขึ้นมา ไหนดูซิ มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม อ่าขึ้นรถ ปึ๊บ <coughs> สะกดรอยตามมาทุกคนไป งานสะกดรอยตามเป็นงานถนัดของเราเลย โอเค <coughs> กลืนน้ำลายไปแนบนึง แนบนึงนะไม่ใช่แป๊บด้วย ป้า <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าขับรถอย่างนี้สิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> รอรับเพื่อน
Shit.
อ่ะฮะ
Ass.
อ่ะฮะ รับเพื่อน ก็รถผมติดอยู่ครับพี่รอก่อนได้ไหมคันข้างหน้าก็รับเพื่อนอยู่โอเคไปต่อ ไป ไป อืม เรียบร้อย ไปไปฮะ ปึ๊บ อ่าฮะคุยอะไรกันเนี่ย <coughs> คิดว่ามันเป็นหนอนปะ
Or undercover. They had a problem with that a little while back. You think they'd kill a cop and the police just go away?
<coughs> เฮ้ย ทะเลเยอะ จริงเลยช่วงนี้ อ่ะ
eighteen K, what do I care?
ตอนนอนนี้ต้องมี ปัญหาแน่ถ้าเป็นเขา
But if I was you, I wouldn't let them see you do anything and walk away.
ฮะ เย็ดเค
It's up to me to put them in
มาสืบเรื่องเรานะฮะ
Yeah? Why?
สงสัยวินตันสั่ง
Talking a lot of trash.
ไปครับ
Now the fool actually wants to race.
นะฮะ
No accounting for people's intelligence these days. You gonna take him out?
เย็ดเค
Uh-huh. Motherfucker won't know
จะเอา กำจัดเหรอ เฮ้ยไอ้น้อง
What?
<coughs> จะกำจัดพี่อีกอีกสิบปี
Scraping him off the pavement in sticky little pieces.
ปึ๊บ มาแล้ว
Looks like you have little choice, huh?
อืมอ่า ไงต่อเฮ้ยข้างในมีศาลเจ้าด้วยเหรอ โทรหาเต็ง เต็งคุยด้วยหน่อย
Inspector, it's Wei. Hotshot's gonna race Ace, and he's talking like he's not gonna let Ace make it to the finish line alive.
ปึ๊บ โอเค เ ดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่า เหมือนผมเห็น
Do you know where and when?
ศาลเจ้าอ๋อข้างบนเหรอโอ้ข้างบนเซ็ง
Not yet. Hey, one other thing. Hotshot and his friend Naz suspect I'm the cop.
อ่ะไป
Naz Singh, the drug smuggler?
ไป
You know him?
ไปหาน้องน้องเต็งดีกว่าน้อง
Yeah, I know him.
เต็ง
He's an informant for H K P D.
แต่พัดที่แล้วนี่ เป็นขุนขุนแผนนะ
He's the one that put us on to Hotshot in the first place.
ไม่อยากจะเชื่อ
Fucking guy is playing both sides of the game.
ไปครับ อ่า
You want me to tell him to shut up?
No!
นายนายจะบอกให้ฉันหุบปาก
Agreed to help you, Inspector, but not if it gets me killed.
กันเหรอ <coughs> ไม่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 
Do everything you can to keep my cover intact.
เอ้ย
I'll deal with Naz myself.
เอ้ยเกือบชนท้ายเรานะเนี่ย
All right, Wei, all right.
<coughs>
For now, let me know if you find out anything about that race.
ไปครับไป ใกล้ละใกล้ละ ปึ๊บ <coughs> เฮ้ยวันนี้ผมเป็นอะไรครับเนี่ย โอเค ไปขับไปขับไป อ่ามาแล้วลอดกลางปึ๊บขอไปได้ไหมขอไปได้ไหมมอไซค์โอ้โหย มอไซค์แม่งขับไม่ดูเลยโอ้โห ไปต่อไปต่อ ครับ ปึ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้าย เอส นี่เอสโอ้โหยเหมือนรถจะคว่ำเลย แต่ก็ไม่คว่ำ ไป เอ้ยถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพ ว้าว โอเคครับ เก็บรถได้ มา ปึ๊บ จบปะเนี่ย <coughs> จบเลยหรือเปล่า ปึ๊บ อ่าเรียบร้อย อ่ะจบเลยเป็นไง โธ่ Cop Experiment ทำงานตำรวจบ่อยเกิน นี่เวลห้าแล้ว โอเค ต่อไปก็อ๋อหมดแล้วเหรอ หมดไวจัด <coughs> งั้นเราไปไหนดี เอ่อไปไปตรงนี้แล้วกันเผื่อขับระหว่างทางเจอศาลเจ้าอะไรพวกนี้ ครับ ใช่ใช่ใช่ฉันมีรถอยู่แถวนี้แหละ ไป อืมโอเคแซงทางซ้ายแอนไปครับ ปื๊ด ปื๊ดมา เยสรถตำรวจมันไวมากเลยนะทุกคนเอาจริง ดูดิ ปึ๊บปึ๊บแต่เรายังไม่เจอนี่เลยนะ รูปปั้นเพิ่มอ่ะไม่ได้ฝึกวิชามานานแล้วอยากฝึก ไปครับลุย อ่ะฮะ ปื๊ดขับมาขับมาเรื่อยๆ ปึ๊บ อ่าหน้าเอ้ยหลบปึ๊บนี่มา ปึ๊บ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 อ่ะเฮ้ยขับอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วมาหาน้องทิฟฟานี่เมื่อวานได้แค่กอดสงสัยวันนี้น่าจะได้จุ๊บ
你叫醒佢啦！
เออมาสักที
係啊，而家
อืม
What the fuck's going on?
เกิดอะไร วะ
Dog Eyes shut up Winston's mother's restaurant tonight.
ด็อกไอแม่งยิ
冚唪唥叫醒佢哋啊！
มายิงกันตรง หน้าร้านอีตันอ่ะ
Winston, I just heard.
ไอตัน ฉันเพิ่งได้ยินแม่ของนาย
Your mother?
She's fine.
โอเค
But two of our people were killed,
แต่คนของเราถูกฆ่า
and a couple of customers were wounded. The police are there now.
เวรพวก นั้น
Wait, wait, he went after your family?
แต่ตำรวจอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hello? Everyone's outside.
ทุกคนอยู่ข้างนอก
我哋隨時可以出發。
พร้อมไหม
Listen up!
ทุกคนฟัง
We're hitting a sweatshop on the waterfront.
เราจะไปที่น้ำตก
Boss drugs moves to that place. It's how he makes his money.
ฮะ กำจัดการค้ายา ของมันให้หมด
I want it burned to the ground.
ฉันต้องการ เผา
Siwa runs the operation.
ให้หมดรวม ถึงพื้นเลย
Put that 冚家鏟 in the shallow grave.
อ่ะฮะ เอาไงต่อ
你等緊乜嘢啊？
รออะไรอยู่เล่า
走啦
ไปสิ
Winston,
อ๋อวิน สตัน
are you sure about this?
นายมั่นใจเหรอ
Fucking sure.
แน่นอน
Look,
กูโคตร มั่นใจ
what's the chairman gonna say when he finds his warehouse floating in the ocean?
อ่ะฮะ
He's not gonna like it. But there's no way Dog Eyes walks away from this.
รู้ไหม เอา ไม่ทันเลย อ่ะ
So burn the warehouse, but take Suwa alive. Put him to work for you and give the chairman a bigger cut than he was getting from Dog Eyes.
อ่ะฮะ อ๋อ
Okay.
โอเคโอเค
Okay, okay, do it. Bring him alive.
เอาเลย เอามันมาแบบเป็นๆได้ครับหัวหน้าเยสเค
Right, boss.
ไงไรบอส ไป ปึ๊บโอ้ยขับให้กูหน่อยก็ไม่ได้ โธ่มา ขำ
Dog Eyes gotta know he fucked with the wrong people.
มาดิ
Yeah, no kidding.
เราอายไม่ต้องรู้ว่ามาแหย่ผิดคน
We're short a gun.
แล้ว
You're good with your hands, Shen.
อ่ะ
Let's see what you can do without iron.
ปืนเหรอ
Look, hold up.
เคจะ ได้ใช้ปืนแล้วเหรอ
We shouldn't go in shooting anyway. There'll be workers in there,
เห็นพูดเกี่ยวกับ ปืน
and we need Suwa alive.
ไปไป
He's worth a fortune.
Oh, we're going in shooting.
เดี๋ยวเคขับ
This is Dog Eyes' biggest moneymaker.
ขับทางนี้ ด้วย เวอร์จัด
They're not gonna give it up without a fight.
ไป
But you want me unarmed.
อ่าหวังว่าจะไม่มีอะไรนะครับ
You're the new guy. Once you're inside, find your own gun and use it.
ปึ๊บ ไปครับเลี้ยวขวาเฮ้ยเลี้ยวซ้าย
Believe me,
ไป
you better have some bodies on you before the night is over.
เลี้ยวขวา ต่อโอเค ไปทางไหนต่อไปทางขวา
I want to see proof that you're not a cop.
อ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเค
As far as I'm concerned,
นายไม่ใช่ตำรวจ
there's only one test that matters.
อ่ะ โอเค
So you want me to kill one of Dog Eyes' drug dealers to prove it?
ก็หวังว่าจะคิดงั้นนะ แล้วนายต้องการให้ฉันฆ่าด็อกอายเพื่อไอ้นั่นไหม
All right. It'll be my pleasure.
ได้เลย อ๋อได้เลยเดี๋ยวจัดการให้อะไรประมาณนี้วะ เฮ้ยจะได้ใช้ปืนแล้วเหรอโคตรเฟี้ยวในที่สุดว่ะ มา
All right, here's the plan.
เอาล่ะนี่คือแผน
Door.
ไปทางประตูหลัง
You wait for my signal to attack.
แต่ผมจะมองรอบๆและให้ได้สัญญาณ โอเค ลุย น่าจะได้ใช้ปืนละ แต่ตอนนี้เหมือนผมมาตัวเปล่าเลย ไปครับ มา อะไร อะไร เปิดก่อนได้เปรียบ ฮึบ ลง มาดิ มาดิ ฮึบ สโลมาดิ ปึ๊บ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  เตะ โอเค ล่วงหมด ต่อเตะล่วง ลุกขึ้นมา ฮึบ จับทุ่ม ตึบตึบตึบสามที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหหมด เรียบร้อย ไปครับ ไปกันต่อ หมดยัง ปึ๊บ โอเค โอ้ยต้องเปิดด้วย อ่า เปิด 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 อ่า อ่า ตัวจับ ตัวจับ ค่อยว่ากัน เอาตัวนี้ก่อน เออ เตะ ตึบตึบแทง เตะเอ้ย อะไร เคาน์เตอร์ ปึ๊บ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  อะไรเราเก่งนักเหรอ มาดิ แทงเข่า แทงเข่าโอ้โหง่ายง่ายจัด แล้วก็ตึบตึบตึมแทงเข่า เรียบร้อย โอ้มีอีกปะแน่จริงมาอีกดิ อ้าว โอ้โห มานี่เลย เอา เอามึงก่อนเลย มา ไอ้นี่เหรอ หมัด หมัดกล้ามต่อยยากเอาไปเลย ปึ๊บ เฮ้ย เอา เฮ้ย อะไร สวนดิ ปึ๊บ เตะ เอ้ย อะไรเล่า ขอหนึ่งที โอเค ปึ๊บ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  ฟรีคิกก็หุย เอาล่ะ เอาล่ะ ขอเล่นมั่ง ขอเล่นมั่งดิ ไม่อีก มีอีก เอ้ย เออ หลบ หลบ เออ เออ เอาดิ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แน่จริง ลุกขึ้นมา เฮ้ย ลุกขึ้นมา นี่ไง พอดีชาปนกิจให้ด้วย บอกเลยของจริงน้อง มาดิ แน่จริงมา เฮ้ย เอา ถือปืนอย่างนี้ ถือปืนขอได้ไหมล่ะ เรียบร้อย มา เอาไปก่อนเลยหนึ่งนัด ไป ลุย ไปครับ จังหวะนี้ ได้ปืนมาละ ค่อยไป อ้าวเออ ไปทางไหนต่อ เออ นี่ไง ไป เปิดประตู เฮ้ย โอ้โห มีปืน เพิ่งเรียนมา ได้เวลาใช้จริง หนึ่งสองสาม หนึ่งนัด สองนัด สาม สี่ ห้า หก โอ้โห ตัวละนัด ของจริง ของจริง โอเค หลบก่อน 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 โอเค หลบก่อน ฮึบ มาดิน้อง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไปหนึ่ง โอเค ไม่มี หลบ มาดิ มาดิ ฮึบ โอ้โหอยากกับ The Matrix อ่ะ คือมัน slow มาแล้วแล้ว โอ้ย อย่างโหด โอ พี จัด โอ้เอาเอาไฟไหม้เฉย เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 โอเคหลบก่อน หลบก่อน เราโดดไม่ได้เดี๋ยวเราตกลงมาด้านล่างเอาไปหนึ่งนัด มีป่ะมีป่ะ เอาไปเอาไปอีกที เอาไปเอาไปเออ headshot headshot อ่าเก็บหมดเก็บหมดเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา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 ฮะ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 เกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไร นี่ไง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  นี่นี่นี่ไงเออ เรียบร้อยครับ reload เฮ้ยเก้ามม ขอแล้วกันนี่ไงเก้ามม โอ้โถ มีอีกไหม อ่ะ เวนเลย อ๋ออืม
Siwa,
ซีวา
with me.
มากับกู
You're not
เวนเลย แกต้องให้ชีวิตฉันนะ หยุด
Light it up!
เอาละจุดเลย โอเคปึ๊บโอเคไปก่อนปึ๊บ เอ่อโดดดักได้ไหม ปึ๊บโดดดักแม่งเลยโอเคเอาดิ มา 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 มาปึ๊บเออโดดดักโอ้โห โดดดักเอ้าแล้วโดนอะไรเนี่ย มา มาดิ มา วิ่งไป วิ่งไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดิ มีอีกไหมมีใครไหม ไม่มีโอเคไปทางไหนทางนี้หรือเปล่า เออต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อทางนู้นโอเค ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป มามามาโหต้องพาวิ่ง ไอ้บ้าเดินเองไม่เป็น มาดิมีวะไม่มีเว้ยไปไปไป ไปไป แหมในที่สุดเราก็จับได้มาดิ มาดิ อะไรอะไร อะไรอะไรเก้ามมเก้ามม เก้ามมหัวทุกนัดน้อง มาดูถูกโดนไป ไปครับวิ่ง โอ้โหดูดิ จับลากเงี้ยโคตรโหดมาดิก็เอา ตำรวจอย่าขยับบอกว่าอย่าขยับ เว้ยในตำรวจเออ เอา เอา เอาหนีกูอีก อ้าวรถคันโปรด มา ลุยไปแล้วโอ้ยอย่างชอบเลยภารกิจแบบเนี้ยมาดิภารกิจไล่ล่าอุ้ยตำรวจขอทางก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้ครับไม่ต้องแคป เราไม่ใช่ตำรวจนะฮะตอนนี้ เราคือนักเลงเฮ้ยนักเลงทำไมต้องกระดกลิ้นด้วยเฮ้ยโอเคไปไป มามาปึ๊บปึ๊บเต็มตัวเต็มตัว เต็มตัวเต็มตัวพี่มาแล้วน้อง มาดิมาดิโอ้โหโอ้โหยังโหดยังโหดไป ไปแล้ว Loot the cop Loot the cop ทำไงอ่ะอ่ะกดผิด กดผิดชิปมาละโอ้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ่อขอรถก่อนขอรถขึ้นขอรถขึ้นครับคุณตำรวจอย่าเพิ่ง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  เออกดผิดกดผิดเผลอกดขี้ขวานึกว่าเล็ง ไปไปเอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเคไปไป เออชิปมันเป็นอันนี้แล้วเล็งคือไหนอะ E ป่ะ หายแล้ว E คืออะไรวะตัว F ตัวอะไรแป๊บหนึ่งขอดูก่อนเล็งคืออะไรเล็งเล็งเล็งบนรถอะเล็งเล็งบนรถ เอาไม่ใช่นี้ เอ่อ control เหรอกด game and control เนี่ย ปึ๊บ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  เอ่อไอ้นั่น key อยู่ไหนเอ้า M M ไม่ใช่ เอ่ออยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่อันนี้ซับไตเติลอะ no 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 ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เอ่อ control lane out เออใช่ใช่ใช่อ่า diving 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 เล็ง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 ออกมาจากนี่ พี เอ็ม ไลท์ขวาคลิกขวา คลิกขวา เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย เอ่อ มีมีมีตัว E ไหม ตัวตัว E ไม่มี เพราะว่าเราเล็งไม่ได้นะ อ่ะไปเปลี่ยนเป็นตัว E โอเค เรียบร้อย อ่ะ save change เออเว้ย นี่ไงเออเล็งได้แล้วฮึบหันกลับไป มาดิน้อง ยิง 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 ไม่สน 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 ยิง ยิงล้อ ยิงล้อ เออ เรียบร้อยเอาเฮ้ย โอ้โหล่วง เอารอด เรียบร้อย ไป กลับไปหาวินตัน
What are you doing?
ฮึบ นี่
Shut up. You know what you just did?
เรียบร้อยครับ
You're dead. You're dead!
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนเอา shift เล็งนี่แหละ เออ ลืมไปเลยว่ารถกับไอ้นี่มันแยกกัน เอา shift เฮ้ย เอา เอ่อ เมาส์กลางก่อน อันนี้ shift อันนี้ E โอเค เอา E เอ้า มันต้องต้อง R สิ reload อะใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊บ นี่ไง ramp and reload ตัว R ไป เออ เรียบร้อย อ่ะ โอเคครับ อ่ะ
I'm not afraid of Dog Eyes.
เอ อปึ๊บ
Dog Eyes?
สวัสดีครับท่าน
Motherfucker, I get paid by Dog Eyes, but all my product goes to Big Smile Lee.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใคร ใครเป็นคนยิงตำรวจเมื่อกี้ อ่ะ
You wanna fuck with him?
ไม่อยากจะเชื่อ เลยอ่ะ
I just did. You dumb bastards got any idea how badly this is going to fuck things?
<laughs> เนียน วะ ถือว่าเนียน อยู่นะ ไป ปึ๊บ
Hey, hey, ask me if I care.
อ่ะฮะ
My product
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
is what makes the whole triad work.
ไหนๆก็มาละ ไหนๆก็มาละไหนๆก็มาละ
I don't give a shit about your product.
ไหนๆก็มาละ
And you keep talking about it.
ได้ปะ อ่าไหว้ก่อน เอ้าเพิ่มอีกสิบโอ้โห อัปเกรดเลย ไหว้เต็งเต็งมันโง่ปะวะทำไมมัน โอ้ คำว่า make sense อะนะ <laughs> นี่ อยู่ดีๆก็จะโง่ก็โง่ อุตส่าห์ปล่อยไหว้พระก่อนโธ่ไม่เป็นนี่นี่ ไปเลย มาส่ง
That was fucking crazy!
เรียบร้อย นี่แม่งต้องบ้าแน่ๆเลยว่ะ อ่ะ มา มาแล้วลูกพี่กูมาแล้ว
See you.
ซีวา
Nice to motherfucking meet.
ดีใจที่ได้เจอนะไอโอ้โห
From tonight on, your partnership with Dog Eyes is done.
คืน นี้ คู่หูนายด็อกอายน่ะต้องจบ
Take a ride with me. We can talk about the terms of your new partnership.
อ่ะฮะ ไปขับรถกับฉันหน่อยไป แล้วว่าเราต้องคุยกันนะ เรื่องพัดเรื่องคู่หูคนใหม่อ่ะ
You did good.
นายทำดีนะ
Here,
อ่ะ
a little token of my respect.
รางวัลเล็กๆน้อยๆอ่ะ
Keep this up and there's a lot more.
นายจะได้มากกว่านี้อีก นะ
I get the feeling things are looking up for the Water Street Boys.
อ่ะฮะ
Thanks, boss.
ขอบคุณครับ เยด เค
Hey, man.
ขอบใจบอส
Look,
เฮ้ยเพื่อน
I don't do this often.
คือแบบ ฉัน ไม่ได้ทำงี้บ่อยๆนะ
But, uh,
แต่ ขอโทษอ่ะ
I'm sorry, I was wrong about you.
ฉันว่าฉันน่าจะมองนายผิด
You show your true colors tonight, brother.
นายแสดงด้านนายจริงๆแล้วล่ะ คืนนี้ เยสในที่สุดก็ได้รับการยอมรับจากแก๊ง อ่ะ โอ้โหไม่สนใจฮะตำรวจโอ้โหแต่ทำไมสีแดงไม่เต็ม มันลำเอียงเราวะ เพราะผมก็ยิงไปเยอะ เตะไปเยอะ ไม่ไม่เต็มได้ยังไง ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้โอเคต้องอันนี้ อ่ะฮะมีอะไรอีก อันนี้แหละ perform rising strike when knockdown ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้แหละ lock on in place space bar to roll over an enemy to face their back เฮ้ยน่าสนใจ เออ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะฮะเปิดกล่องสักหนึ่งที ปึ๊บอ่ะก่อนจบผมต่อยแก๊งนักเลงโชว์ก่อนหนึ่งทีไปครับมายังต่อยไม่มันเลยเมื่อกี้ยิง ยิงเยอะไปหน่อย เอาไปก่อนเลยหนึ่งที เออมาดิเอ้ยเย็ดเข้โคตรโหดโชว์เท่หน่อยหนึ่งที เฮ้ยเอาเฮ้ยอ้ออ้อโอ้โหแทงเข่าเฮ้ยอ้อ อ้อดิ กูก็แทงเข่าได้ ปึ๊บ เออมาดิหนึ่งสองสามเตะหูยฟรีคิกเรียบร้อย เอ้า มีกล่องหนึ่งด้วย ขอเลยละกัน ปึ้ม ไหนเราโทรหาใครได้บ้าง ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยทานคือใครอ่ะ
What's up, Tran?
เฮ้ย ทาน
You looking for anything in particular?
คือหาอะไรอยู่ไหมต้องการแบบนี้เลย standby ไว้ โอเค เหมือนจะให้เราทำอะไรสักอย่าง เอ้าไม่มีเหรอ โอ้ ไม่มีเลยเหรอ โอเคถือว่าหมดกันไปนะเพจลองเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบ อ้าวเอามาแล้วมาแล้ว อ่ะฮะ เอ้ามาแล้ว เป็นสัญลักษณ์สีส้มไป แถมให้อีกอันนึงฮะก่อนจบแหมอาจจะเหมือนอาจจะเหมือนจีบสาวก็ได้นะคือแบบเป็น quest เสริมอะไรเงี้ยไปครับขับไปลุย เออ มาแล้ว เลี้ยวซ้าย ฮึบโอ้โหเข้าโค้งอย่างเฉียบคมอ่ะคันเนี้ย ดูดิเฮ้ยเข้าเคียงเข้าถุยเข้าเคียงเข้าโค้งเฉียบคมเกินมาแล้วมาแล้วปึ๊บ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 โอ้โหยังโหดยังโหดมาแล้วหลบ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 ไม่ชนไม่ชนโอ้โหโหดจัด มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนจนได้โธ่ กำลังโชว์เท่เลยนี่ยกล้อหนึ่งทีอ่าโคตรเฟี้ยว ปึ๊บการขับรถของผมแม่งโหดจริงๆเลยโอ้ยพันเจ็ดไกลจังอ่ะมีแท็กซี่ไหมอ่ะ มีแท็กซี่ไหมเดี๋ยวขับไปตามทางเนี่ยเผื่อเจอแท็กซี่ ไปครับขับไปเรื่อยๆ อือหือ มันไกลยังเลยพันหกพันเจ็ด ไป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 ลองดูหน่อยลองดูหน่อย ไหนดูซิ เฮ้ยมีศาลเจ้าใกล้ๆไม่เอาไม่เป็นไรค่อยว่ากัน ไปครับ ขับต่อ เมื่อไหร่จะถึง แท็กซี่ไม่มีจริงเหรอ อือหือ แท็กซี่ไม่กลับมาทางด่วนเลยเหรอ ของจริง ไปละอุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ดูดิดูดิไปดิ high speed มาแล้ว ขับแบบความไวแสงอ่ะไม่เคยไม่ไม่ผ่อนอ่ะไม่ผ่อน กด W ค้างไว้อ่ะอือหือนี่แหละ นี่แหละสิงนี่แหละเขาเรียกว่าสิงสนามอุ้ยโอ้โหความเร็วไม่ค่อยตกอ่ะความเร็วไม่ตกความเร็วไม่ตก ไป ยาวๆอ่ะยาวๆยาวๆฮะโอ้โห โอเค เบรกหน่อยไป ไอ้นี่เฝ้ารถอยู่เหรอเห็นมีเห็นมีคน ไปครับลุยอ๋อนู่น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 เต็มตัวเต็มตัวปึ๊บมาโดดปึ๊บ มาดิ ขอหน่อยขอละกัน โอ้โห กี่เมตรอะสี่ร้อยเมตรโอเค หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอุ้ยแค่เอารถไปส่งได้สองหมื่นเลยเหรอ เอ้ยนี่มันภารกิจฟาร์มตังหรือเปล่าแต่มันทำได้ทีเดียวหรือเปล่า มันทำอาจอาจจะทำได้ทีเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บไป อ่าค่อยๆขับค่อยๆขับ ถ้าถ้ารถถ้ารถพังเยอะมันอาจจะได้น้อยได้เงินน้อยอุ้ยอุ้ยเออเออโอเคมันลดเหลือสองหมื่นสองไม่เป็นไรสองหมื่นสองหมื่นสองทุ่นๆก็ถือว่าเยอะ เฮ็ดแค่ขโมยรถแล้วก็เอามาเอามาเอามาเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ เอามาเอามา เขาเรียกว่าอะไรวะเอามาขายเออ โอ้ติดอ่างเชียอะ ทางไหนเนี่ย เฮ้ยโอเคไม่ใช่ ทางไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่อีกเฮ้ยหาทางไม่เจอเอาชนยับเลยเอา เอาเข้าไปเอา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 โอ้โหขึ้นบันไดขึ้นบันไดจะเสียตังค์โอ้โหเสียตังค์อีกเอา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 เข้าไปสองหมื่นหนึ่งได้อยู่ไม่ต่ำกว่าสองหมื่น ปึ๊บปึ๊บเราเอาไปลงอ่างไว้เชน เอาเว้ย มาแล้วครับขายรถครับ ไหนอ๋ออ๋อที่ฟาร์มตังโอเค แม่ ก็ถือว่า ก็ถือว่า part นี้จบกันไปนะครับทุกคนโอ้โหหวังว่าทุกคนจะสนุกกันด้วยนะฮะถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยล่ะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยหลังๆไม่มีคนคอมเมนต์แล้วผมเหงามากเลยครับโอ้โห โอเคนะสำหรับ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะไว้อ่าไว้ผมมามาใหม่นะฮะเจอกัน part หน้าล่ะอย่าลืมนะฮะถ้ายิ่งกดกระดิ่งเนี่ยมันจะยิ่งอ่าเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันจะแจ้งเตือนใน YouTube ทุกท่านเลยนะฮะมาเจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ